ขุนเข่าริมโขงเจ้าของสถิติแชมเปี้ยนเวทีมาตรฐานเยอะที่สุดของเมืองไทยครับเพชรบุญชู FA Group โอ้ยนี่ครับมา39 ครั้งโอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น39 ครั้งชนะ30แพ้8เสมอ1ครั้งครับ
โอ้โหวันนี้มาดุเหลือเกินนะครับโอ้ยทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับมาเป็นชุดเหมือนกันนะครับฉัตรเงินเล็กเอาละครับโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีนะครับเพชรขุนพล หรือยอดขุนพลเดิมนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นเพชรขุนพลนะครับนี่แหละครับฉัตรเงินเล็กดูจะมั่นอกมั่นใจวันนี้มีกองเชียร์มาเยอะด้วยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่แหละครับดูนะครับมาเป็นชุดนะครับไหวไม่ไหวครับชุดใหญ่ๆแบบนี้ครับ
โอ้โหดูพายุหมัดของฉัตรเงินเล็กครับแหมหวังจะเช็คบิลให้ได้เลยครับ ยกแรกเท่านั้นครับน็อกได้ก็น็อกเลยครับ 25,000 บาทจากโปรโมเตอร์ผู้จัดนี่รออยู่ครับโอ้ชุดนี้แหมยอดขุนพลตั้งลำได้ไม่ได้เอาบวกศอกงัดศอกมา ไม่น่าจะครบ5ยกแล้วครับออกอาวุธกันแบบนี้ครับพี่บอล
ครับโอ้ยแม่โปรโมเตอร์โบสนี่ตบกระเป๋าแล้วตบกระเป๋าแล้วแม่ใครจะคว้ารางวัลพิเศษโอ้โหแต่ว่าถ้ากดไม่อยู่นี่น่าคิดนะครับเร่งเยอะมากนะครับน้ำเงินฉัตรเงินเล็ก โอ้โหเดี๋ยวถ้าเจ้าเพชรขุนพลนี่มาตั้งลำได้โอ้ยแต่ว่าตอนนี้มาไม่หยุดเลยมาไม่หยุดเลยฉัตรเงินเล็กมาเพชรขุนพลเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง มาว่าเสียว
มาชุดใหญ่ๆเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับดูว่าโอ้โหนี่แหละครับแล้วก็จังหวะสุดท้าย น่าจะเป็นศอกขวานะครับบวกเข้าไปเต็มๆเพียงยกแรกเท่านั้นแหละครับ
โอ้โหดูครับ จบเร็วเหลือเชื่อเลยครับยกแรก1นาที40วินาทีเข้าไปขอโทษเพื่อนเลยครับฉัตรเงินเล็กปานนิวัฒน์มวยไทย โอ้โห นี่แหละครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่อันตรายที่สุดในโลกมาเผลอประมาทแวบเดียวนี่มันไม่ได้เลยครับโอ้โห มาเหมือน ช่วงต้นๆนี่ไฟแดงเพชรขุนพลเครื่องยังไม่ติดครับเครื่องยังไม่ติดครับโอ้โห แต่ว่าฉัตรเงินเล็กนี่มาเร่งเลยครับนี่แหละครับมาสำลิดผลซะด้วยโอ้โหดู ที่สำคัญ 25,000 บาทจากโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ นี่ครับผู้ชนะของเรานะครับฝ่ายน้ำเงินฉัตรเงินเล็กปานนิวัฒน์มวยไทยแล้วดูไฮไลท์ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ มาพอโดนเมาปุ๊บมาเหมือนรู้แล้วครับรู้แล้วว่าแดงมีอาการครับเพราะฉะนั้นดูครับพี่อาลี
โอ้มาเป็นชุดๆเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับดูว่าเพชรขุนพลเองก็พยายามจะบวกด้วยศอกเหมือนกันแต่ว่าต้านไม่อยู่แล้วครับนี่นะครับเข่าดูนะครับแล้วก็นี่จังหวะสุดท้ายโอ้ศอกขวานะครับงัดเข้าไปเต็มๆครับ กรรมการก็ยุติการชกเลยครับ
อ่ะนี่ครับโอ้โหดูครับ มา โอ้โหวันนี้ดุมากครับฉัตรเงินเล็ก นี่ครับมาดูอีกมุมหนึ่งครับขอบคุณนะครับทีมงานTrue4U ช่อง 24 พร้อมด้วยพี่ผู้กำกับสุดหล่อของเราครับพี่ต่อศักดิ์บุษปาคมดูช็อตแบบนี้ครับ มาท้ายสุดเกินจะทานทนครับ